แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ นุ่มนะคะ นุ่มมาก พับได้เลย เห็นไหม เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ
รายละเอียดเกี่ยวกับสูตรหรือรายละเอียดเกี่ยวกับวิดีโอก็กดดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ทั้งมือถือทั้งคอมแท็บเล็ตเหมือนกันเลยค่ะ
ขั้นแรกนะคะ ใส่มันม่วงนะคะ ที่นึ่งแล้วนะคะ ลงในชามผสม นึ่งเสร็จแล้วค่อยชั่งนะคะ บดค่ะ มันม่วงนี่แล้วแต่พันธุ์ด้วยนะคะ บางพันธุ์เขาก็จะฉ่ำๆ ถ้าเป็นมันญี่ปุ่นจะฉ่ำๆนะคะ อันนี้มันตุรกี อันนี้ไม่ค่อยฉ่ำนะคะ สังเกตว่าบดแล้วเนื้อเขาแห้ง จากนั้นใส่นมลงไปค่ะ บดมันกับนมให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นใส่ไข่ไก่ค่ะ พยายามบี้มันให้กระจายดีนะคะ ไม่เป็นก้อนนะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายค่ะ เกลือ ใส่ยีสต์ค่ะ จากนั้นใส่แป้งค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ใส่เนยค่ะ นวดจนเนียนนะคะ แล้วก็พักแป้งไว้ให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ พอดีเปิ้ลลืมกดถ่ายนะคะ ตอนที่นวดเนียนดีแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ แป้งที่พักไว้ก็โอเคแล้วนะคะ เราจะเอาออกมาขึ้นรูปกันค่ะ นวดไล่ลมนะคะ จะเห็นว่ามีเนื้อ มันแบบนี้อยู่เอาออกนะคะ เดี๋ยว ไม่งั้นเดี๋ยวขนมปังจะปริ นะ โอเคเปิ้ลแบ่งเป็น3นะคะ ไม่ชั่งนะคะเปิ้ลไม่ชั่งนะเปิ้ลแบ่งเป็น3จากนั้นเปิ้ลเอามารีดขึ้นรูปนะคะ ด้านปลายนะคะหยิบตะเข็บให้ แน่นดีนะคะ ทำเหมือนกันทั้ง3ก้อนนะคะ จากนั้นทิ้งให้แป้งขึ้นจนเกือบจะเต็มพิมพ์นะคะค่อยวอร์มเตานะคะ พักแป้งรอบที่2ค่ะตอนนี้ขนมปังก็ขึ้นเกือบเต็มพิมพ์แล้วนะคะ ตอนมันก็เริ่มวอร์มเตาเลยนะคะเราจะมาคุยถึงเนื้อขนมปังก่อนนะคะเขาจะมีฉีกบ้าง แตกบ้างแบบนี้คือปกตินะคะเพราะว่าเปิ้ลใส่มันม่วงเนี่ย 60% ของน้ำหนักแป้งนะคะสูตรนี้มันม่วงเยอะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นมันม่วงเนี่ยเขาไม่มีกลูเตนนะคะเวลาเราใส่เข้าไปผสมกับแป้งเยอะๆเนี่ยค่ะเหมือนกับว่าในสูตรเนี่ยกลูเตนจะน้อยลงเพราะฉะนั้น ถ้าเขาจะมีฉีกบ้างขาดบ้างคือปกตินะคะหรือถ้าใครอยากได้เนียนกว่านี้นะคะให้ลดมันม่วงเหลือสัก 30% นะคะแต่ก็ จะได้สีที่อ่อนกว่านะคะสีก็จะไม่เข้มเหมือนของเปิ้ลเปิ้ลทาหน้าด้วยนมค่ะ เดี๋ยวเราเข้าอบเลยค่ะ แล้วนะคะเปิ้ลปิดฟอยล์นะคะตอน นาทีที่ประมาณ10นะคะเดี๋ยวออกจากพิมพ์เลย ทาเนยหรือมาการีนด้านบนค่ะ จากนั้นทิ้งเอาไว้ให้เย็นสนิทดีนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะขนมปังเย็นแล้วนะคะเรามาดูเนื้อด้านในกัน นี่นะคะสวยๆเลย นะนุ่ม มาก ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะที่นี่ นำมาแนะนำกันนะคะ สูตรนี้มันม่วงเน้นๆค่ะ เน้นแบบเพื่อสุขภาพเนาะ ก็อาจจะไม่สวยมากนะคะ เพราะว่าต้นใส่มันม่วงเยอะมากจนกลูเตนเนี่ยมีไม่พอ <laughs> สำหรับให้เขาขึ้นรูปสวยๆนะคะ เพราะว่า เปิ้ลอยากได้แบบเน้นสุขภาพ นะคะ ยังไงก็พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้เปิ้ลด้วยนะคะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ